ปวดขี้ รอรถเมล์กับรถเมล์ก็ยังไม่มาจะกลับบ้านนะหน่อย ปวดขี้อยู่ด้วยนะรถก็ยังไม่มา เป็นไงครับขายดีครับหมู่บ้านเราเศรษฐกิจ
ดีมั่งไม่ดีมั่ง
พอได้นะไปเรื่อยๆนะ โอเคไปแล้วเราก็เดินต่อนี่มาฮะนะครับผมถามได้หน่อยครับแถวนี้มีห้องน้ำให้เข้าไหมครับแถวนี้มีไหมครับห้องน้ำ มีห้อง ตรงไหนฮะ
พี่เดินย้อนกลับไปซอย2/1
2/1นะ โอเค โอ้ไม่ไหวแล้ว อาการเริ่มมาแล้วตอนนี้2/1เป็นห้องน้ำสาธารณะเลยพี่ เสีย5 บาทนะ โอเคครับไปเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าตอนนี้ท้องเราเริ่มเสียแล้ว
โลกไปโลกฝนไม่ตก
น้องครับแถวนี้ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
ไปใกล้ๆสำนักงานนะคะ
ตรงไหนไกลไหม
ไกลมันอยู่ตรง
อ๋อ รอแฟนเนี่ยแฟนยังไม่มาเลย เฮียปวดขี้ ห้องน้ำอยู่แถวไหนน้องตรงนี้
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ
ห้องน้ำ โอ้ปวดขี้ขี้เล็ดกางเกงแล้วไอ้เหี้ย